ไปยืนรอมาเบลแบบนี้แหละแล้วเขากาดเขาก็บัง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 อย่างนี้มาเบลก็เลยบอกว่าเจอกันใหม่นะคะ
ป๊ายปายโอริโอถูกเอามือปิดกล้องระหว่างที่ได้เจอศิลปินในดวงใจอย่างมาเบล Pixxie แถมเจ้าตัวเนี่ยก็บอกเอาไว้ว่าติ่งครั้งแรกไม่รู้ต้องขอโทษด้วยแถมคู่จิ้นอย่างนุ๊กธนดลก็ยังได้เข้าไปคอมเมนต์เรียกเจ้าตัวกลับมาด้อมด่วน เป็นดาราที่มีดาราในดวงใจเช่นกันค่ะสำหรับป๊ายปายโอริโอหรือปายฉัตรนภาที่ล่าสุดเจ้าตัวเนี่ยก็ได้โพสต์คลิปเผยโมเมนต์ที่เจ้าตัวเนี่ยได้ใจฟูเอาสุดๆเมื่อได้เจอศิลปินที่ชื่นชอบนั่นก็คือมาเบล Pixxie แต่ในคลิปกลับเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเมื่อถูกมือเอามาปิดกล้องจนเจ้าตัวถึงกับงงทำกลางชาวเน็ตถึงกับเอ็นดูป๊ายปายอย่างมากเพราะกล้องอื่นไม่ถูกเอามือปิดบังเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ
มาเบลบอกว่าเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะเหมือนเนี้ยไปยืนรอมาเบลแบบนี้แหละยืนรอตรงนี้เลย แล้วเขากาดเขาก็บัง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 อย่างนี้ มาเบลก็เลยบอกว่าเจอกันใหม่นะคะ หมดแล้วนะ
เขาก็บอกทุกคนแหละเธอ
บอกเราคนเดียวเพราะว่าตอนนั้นไม่มีคนยืนอยู่
เขาพูดไปตามอะไรแล้วเธอตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก
เหมือนเราตื่นเต้นเลยที่เจอเธอ
ใช่
ทั้งนี้ป๊ายปายเนี่ยก็ยังได้ระบุแคปชั่นบอกเอาไว้ว่าฮ่าฮ่านี่ไงแต่เขาน่าจะไม่ให้เซลฟี่นี่ติ่งครั้งแรกเลยไม่รู้ขอโทษนะครับในขณะที่คู่จิ้นสุดฮอตอย่างนุ๊กธนดลเนี่ยถึงกับเข้าไปคอมเมนต์แซวบอกว่ากลับมาด้อมด่วนงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตแห่เข้าไปคอมเมนต์กันรัวๆบอกว่าโอ้ยไม่เป็นไรนะเดี๋ยวแม่จะให้หนูถ่ายกับแม่เอ็นดูแล้วกล้องอื่นไม่โดนบังด้วยนะปายก็ไม่ให้เซลฟี่นี่ก็ไม่เคยเซลฟี่กับพี่ปายเลยฮ่าฮ่าเอ็นดูวิถีติ่งสู้ชีวิตรอยยิ้มที่หายไปฮ่าฮ่าสมสมสมไม่ต้องมีหรอกรูปคู่มาเบลน่ะหวงจื่อบอเป็นต้นงานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าก็เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆกันเลยทีเดียวค่ะระหว่างป๊ายปายโอริโอที่ได้เจอศิลปินในดวงใจอย่างมาเบล Pixxie นั่นเองค่ะทำให้ตัวเองเนี่ยใจฟูเอาสุดดีใจเอามากๆกันเลยทีเดียวนะคะเป็นแฟนคลับคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นั่นเองค่ะแต่แน่นอนว่าก็มีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นเมื่อตัวเองเนี่ยเซลฟี่ขณะที่ทางด้านสาวมาเบล Pixxie เนี่ยกำลังเดินผ่านนั่นเองค่ะทำให้มีคนดูแลคนนึงเอามือมาปิดกล้องป๊ายปายนั่นเองค่ะทำให้เจ้าตัวเนี่ยถึงกับแอบงงกันเลยทีเดียวว่าไม่ให้เซลฟี่หรือเปล่าหรือว่าอะไรจนเจ้าตัวเนี่ยมาลงคลิปแล้วก็บอกว่าเป็นติ่งครั้งแรกไม่รู้ว่าไม่ให้เซลฟี่หรือเปล่าเจ้าตัวก็เลยต้องขอโทษด้วยนะทีนี้ค่ะแถมไม่พอค่ะทางด้านคู่จิ้นของป๊ายปายเนี่ยอย่างนุ๊กธนดลก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปของทางด้านป๊ายปายโอริโออีกด้วยบอกเอาไว้ว่ากลับมาด้อมด่วน ทางงานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับเนี่ยเอ็นดูกันสุดๆกันเลยทีเดียวละค่ะถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ